ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกจากช่องทาง YouTube ของป๊อปอายนะ ก็คลิปนี้จะมาทำการรีวิวการแต่งหน้าแบบสาว street แต่ว่าเป็น street แบบเกาหลีนั่นเอง ก็ลุคนี้แต่งได้ไม่ยาก ไปดูกันเลยไป ทาครีมกันแดดอะไรให้เรียบร้อยนะ แล้วก็มาเริ่มกันเลย ตัวแรกป๊อปอายจะใช้ตัวนี้ เป็น L'Oreal True Match นะ เพราะว่า สภาพประเทศไทยเราก็คงจะ ต้องคุมมันกันนิดนึง นะ ก็ เอาประมาณสัก ครึ่งปั๊ม จากนั้นน้องไอก็ใช้ตัวนี้เลย เป็นมิเล่เบจเขียว เพิ่มความสว่างให้กับรองพื้นของเรานิดนึง เพราะว่าคนเกาหลีเขาจะหน้าค่อนข้างแบบ ขาวใช่ไหม ก็ผสมไปประมาณนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งป๊อปอายจะใช้ตัวนี้เป็น L'Oreal Lucent Magic Primer ตัวนี้นะ มันจะช่วยทำให้หน้าเราดูแบบ โกลโกล นิดนึง โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วป๊อปอายก็จะใช้แปรงวนเลย อันนี้เป็นแปรง Buffing Brush จาก Real Technique วนไปอย่างนี้เลย โอเค ต่อไปป๊อปอายจะใช้ ฟองน้ำแบบนี้กับสเปรย์น้ำแร่จาก อีเวียง นะ ฟองน้ำแบบนี้ถูกมากเลยเนี่ย ลักษณะมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีขายตามร้านเครื่องสำอางนะ ลองไปหาดูกัน มันโอเค มันโอเค แล้วก็ฉีดลงไป แล้วก็กดไปอีกทีหนึ่ง เพื่อความเรียบเนียนแล้วก็ บางเบามากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะ เป็นคอนซีลเลอร์จาก คอลเลกชัน เบอร์ 2 สี Cool Medium นะ มันมองไม่เห็น ทาไปลงช่วงใต้ตาของเรา แล้วก็ช่วงที่จะไฮไลท์ ใช้เป็นตัวนี้เลย เป็นคอนซีลเลอร์จาก Catrice ตัวนี้เป็นเบอร์ 20 Light Beige แล้วก็จะใช้กับ cotton bud ตัวนี้ ซิมลงไปแล้วก็ กบตรงช่วงที่เรามีรอยสิวรอยแดงรอยดำอะไรแบบนี้ ใช้แป้งตัวนี้เซ็ตทุกอย่าง Rimmel Stay Matte นะ ใช้กับแปรง ใช้กับพับของ Shiseido เบอร์ 123 อาจจะใช้ Urban Decay Naked 2 ในการเขียนคิ้วนะ ผมอาจจะเลือกใช้สี Pistol จะเป็นสีออกแบบ สีเนี้ย สีออกเทาๆหน่อย นะ เพราะว่า ป๊อปอายย้อมผมมาแล้วสีมันออกแบบว่าเทาๆอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าในกล้องมันอาจจะมองไม่ค่อยชัด แต่ถ้าใครผมสีดำผมสีน้ำตาลอะไรก็ใช้สีน้ำตาลได้เลยนะ อาจจะใช้กับแปรง Brow Brush จาก Real Technique ก็ คนเกาหลีเขาก็จะแบบว่าเขียนคิ้วให้มันดูแบบ ตรงๆฟุ้งๆหน่อยใช่ไหม แต่ว่าเนื่องจากว่าเราอาจจะ ไม่ได้คิ้วตรงแบบคนเกาหลีนะ ก็จะ เขียนไปตามรูปคิ้วของเรา แต่อาจจะแบบพยายามให้มันตรงนิดนึง เป็นของ Heavy Rotation นะ ก็เป็นสีเบอร์ 3 นั่นเอง ป๊อปอายใช้เป็นตัวนี้ เป็นของ NYX นะ เป็นชื่อรุ่น The Caribbee Collection นะ เป็นสีเบอร์ 10 ใช้สีนี้ สีออก เหลืองๆแบบนี้ทาให้ทั่วเปลือกตา ใช้กับแปรง Base Shadow Brush จาก Real Technique เคาะด้วยนะ จุ่มแล้วเคาะ แล้วก็ทาตากัน อันนี้ก็ทาไว้ให้ทั่ว เปลือกตาเลย ต่อไปป๊อปอายใช้แปรง Crease Brush จาก Real Technique นะ จะใช้สีนี้เป็น สีสุดท้ายเลย สีนี้ ก็สร้างเบ้าตาข้างหลังนิดนึง นิดเดียวพอนะ เพราะว่าคนเกาหลีเขาแบบ ไม่ค่อยทำสักเท่าไหร่ เดี๋ยวตรงนี้ เอาแปรงที่ไม่มีสีนะมาเบลนหน่อย อันนี้เป็นแปรงดีลักคิดบัต ก็เว้นนิดนึง ต่อไปมาจะใช้สี แรกเลย เป็นสีออกแบบแดงๆนิดนึง ใช้กับแปรงของมันนั่นแหละ แปรงหัวฟองน้ำแบบเนี้ย วาดตรงช่วง หางตาของเราตรงนี้ ลืมเคาะเลย เอาประมาณสัก ครึ่งตาก็พอ แล้วก็ ตาบนด้วย เจลไลเนอร์จาก Maybelline นะ แล้วก็แปรงที่เขาให้มา จะเขียนให้ชิดขอบตามากที่สุด จากนั้นก็ ลากหางลงไป เพิ่มหัวตากัน เพราะว่าคนเกาหลีเขาจะดูแบบว่ามี dollly eye นิดนึงนะ มาใช้ตัวนี้เลยเป็นครีม shadow จากเว็บ NY นะ ก็ ใช้ของตัวนี้เลยเป็น Estee Lauder Double Wear ตัวนี้เป็นรุ่น Zero Smudge นะ อันนี้มันจะเป็นขนาดทดลอง โอเค จากนั้นก็ ปัดขนตาล่างนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้ ใครจะติดมัสคาร่าก็ได้นะ เอ้ย ใครจะติด ขนตาก็ได้นะ แต่ว่าป๊อปอายไม่ติดนะ เพราะว่า คนเกาหลีเขาก็ไม่ค่อยติดขนตาปลอมเนาะ แก้มกันเถอะ วันนี้ปัดแก้มป๊อปอายใช้เป็นของตัวนี้เลย เป็น Clio สีเบอร์ 1 นะ กับแปรง Real Technique Multi Touch Brush นะ ก็มันจะเป็นสีชมพูแบบ หวานๆนิดนึง ต่อมาไล่ดั้งกันเถอะ วันนี้มาใช้ของ Can Make Note Shadow Powder นะ โอเค ต่อไปก็ใช้ไฮไลท์ <coughs> อันนี้แหละ ก็ลงไปเลย ใช้ตัวนี้เลยเป็น NYC Smooth Skin Bronzer ตัวนี้นะ ก็ใช้กับแปรงแบบ Silvana Secret ตัวนี้ อันนี้ที่มันมาในเซตแบบ 5 ชิ้น ก็ทำการแบบ เก็บกรอบหน้ากันหน่อย ต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยของคนเกาหลีคือการ ไฮไลท์นั่นเอง วันนี้ใช้ของ The Balm Mary Lou Manizer นะ กับแปรง Real Technique Setting Brush ป๊อปอายใช้ตัวนี้นะ เป็นเจลติ้นจาก Intuit ตัวนี้ ดีมากเลยอะถูกและดีนะ แล้วก็ติดทนมาก ก็ ทาไปในปากก่อน แบบนี้ แล้วรอให้มัน แห้งแป๊บหนึ่ง Wet and Wild เละมาก <laughs> นะ เป็นสี Just Peach E 903 C จะเป็นสีออกแบบว่า ชมพูอมแบบว่า อมโอรสนิดนึงอะพีชพีชนะ